สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุภินรดาอยู่สุภาพ ดิฉันภูมิใจมากค่ะที่ได้เข้ามาเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ ดิฉันได้เข้ามาเรียนคอร์สธุรกิจกับอาจารย์ รู้สึกประทับใจ และได้รับผลประโยชน์ได้รับความรู้มากมาย เต็มร้อยค่ะ อาจารย์สอน100 กว่าดวงไม่มีกักเลยค่ะ แต่ละดวงก็แตกต่างกันไปทำให้เราได้รับความรู้ มากมายค่ะ แล้วก็คอร์สของอาจารย์ทุกคอร์สแหละค่ะ ดีทุกคอร์สค่ะ ดิฉันได้เรียนคอร์สโชคลาภกับคอร์สพื้นฐานดวงจรค่ะ แล้วดิฉันก็ว่าจะเรียนคอร์สแห่งความรักของอาจารย์ที่จะเปิดสอนในเร็วๆนี้ค่ะ ดิฉันถึงแม้ว่าจะแก่นะคะ แต่ก็ไม่แก่เกินเรียนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ